สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะมาป้อนนะคะ ผลไม้นะคะออเดอร์นะคะของคุณแม่ใหม่นะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ปิดออเดอร์นะคะ ให้กับน้องๆได้รับประทานนะคะ เดี๋ยว <coughs> วันนี้นะคะแม่ควานจะป้อนเป็น2 วันเลยนะคะ ของเมื่อวานกับวันนี้นะคะ คุณแม่จ๋าเด็กๆจะได้ทานเชือกละ20ตะกร้านะคะเนาะเดี๋ยวเราจะจัด20ตะกร้าแรกนะคะ ให้กับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับคุณแม่
นะคะ ขอบพระคุณนะคะ20ตะกร้าแรกนะคะ
สอง
ให้กับพี่ใบบัวก่อนแล้วเราก็จะได้จัดอีก20ตะกร้าเนาะแต่ก็จะรอป้อนนะคะ พร้อมๆกันนะคะ น้องๆจะได้ทานนะคะ เท่าๆกันเนาะแล้วก็พร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานนะคะ จัดออเดอร์นะคะ
ครับ
ให้กับน้องๆสักครู่นะคะ
สอง
นี่เด็กๆก็กลับมาจากสวนนะคะ กลับมาจากป่าเนาะพี่ใบบัวนะคะ ก็อาบน้ำส่วนพี่สีทองอาบแล้วก็คลุกดินคลุกโคลนนะคะ นี่ขอแล้วนะคะ นี่หิวแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ในความรักความเมตตานะคะ ของคุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ที่เมตตานะคะ
สวยๆเสียงเร็ว
เดี๋ยวให้ทานเชือกละ10ตะกร้าก่อนเนาะ
เสียง
นี่โอ้เสียงสนั่นเลยนะคะ เชือกละ10ตะกร้าโอ้ เชือกละ10ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดเพิ่มนะคะ อีก10ตะกร้านะคะ ให้กับน้องๆนะคะ ค่อยๆทานนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ นี่วันนี้ได้อิ่มแน่ๆเลยนะคะ ก็ออเดอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นออเดอร์ของวันที่1นะคะ แล้วก็วันที่2นะคะ คุณแม่จ๋าที่คุณแม่เมตตาเมื่อวานนะคะแม่ควานก็มาป้อนวันนี้เนาะตอนแรกว่าจะป้อนตอนเช้านะคะ แต่ก็ภารกิจเยอะนะคะ ต้องเตรียมหญ้าเตรียมอาหารเนาะเพราะว่าต้องรีบเร่งจะได้ทันกับช่างเนาะจะได้ไปทำแต่เช้านะคะ แต่ข้อโครงก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ <coughs> บังสันไทยกันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าสันไทยมาพรุ่งนี้นะคะ ก็แต่พรุ่งนี้สับปะรดมานะคะ คุณแม่จ๋าเราก็จะได้ลงสับปะรดก่อนนะคะ แล้วก็นี่ ตาเยะ นะคะ จะได้ลงสับปะรดก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ เตรียมนะคะ บังสันไทยกันนะคะ อาจจะสายหน่อยพรุ่งนี้แต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะเนาะยังไงก็ช่างใหญ่เขารับประกันนะคะ <laughs> เนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวให้ทาน10เชือกละ10ตะกร้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะป้อนนะคะ เพิ่มนะคะ อีก10ตะกร้านะคะ เดี๋ยวจะเติมให้เชือกอีกเชือกละ10ตะกร้านะคะ เป็นออเดอร์ของวันนี้นะคะ ตอนที่ทานไอที่ทานอยู่นี้ก็คือออเดอร์เมื่อวานโอ้พี่บัวหันมาเลยนะ <laughs> อีก10ตะกร้าลูกนะคะเนาะก็ได้ทานเชือกละ20ตะกร้ากันเลยนะคะ วันนี้เนาะก็เป็นออเดอร์นะคะ ของวันที่1กับวันที่2นะคะ ที่คุณแม่ใหม่เมตตาเข้ามาเนาะก็ให้น้องๆได้ทานนะคะ กันอิ่มๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่ควานก็ไปตัดหญ้าไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องทานผลไม้ก่อน แล้วก็ มาเขาเรียกอะไรเนาะ เกเลียนนะคะ ด้วยหญ้าเนเปียนะคะเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องช้างทุกเชือกนะคะ ในหมู่บ้านของเรานะคะ ให้ได้รับประทานนะคะ ผลไม้นะคะหวานๆอร่อยๆนะคะ ขอให้ท่านนะคะเอาบัวเสียงก่อนเร็วลูกเร็วเสียงก่อนเสียงก่อนเร็ว ดังๆนะ <laughs> ก็ขอให้ท่านนะคะ กิจการนะคะ หน้าที่การงานของคุณแม่นะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูลุ้นกันว่าสันไทยเป็นสีอะไรเนาะ <laughs> เยินเสียงเร็ว สีฟ้าป่ะ <laughs> ค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้ทานออเดอร์นะคะ ครบแล้วนะคะ จากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดี FC นะคะ ช่องพังน้องฝ้ายนะคะ ก็ได้บารมีจากน้องฝ้ายนะคะ ช่วยแผ่ไพศาลให้กับน้องๆนะคะ เพื่อนช้างใช่ ช่วยน้องฝ้ายบารมีของน้องฝ้ายนะคะ ช่วยเหลือน้องช้างเพื่อนช้างในหมู่บ้านทุกเชือกเลยนะคะ ให้ได้รับประทานนะคะเนาะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ช่องควานต้นช้างไทยแล้วก็ช่องพังน้องฝ้ายด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานจะขออนุญาตนะคะทำการปิดไลฟ์นะคะ ออเดอร์ผลไม้นะคะ ของสองสาวไว้เพียงเท่านี้ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ